สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่องเพิ่มศักดิ์อยู่ที่รักภักดีฟาร์มนะครับ บนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม พี่รายงานตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมหมอแมทรักภักดีฟาร์มครับผม
หมอแม็กรักภักดีฟาร์มนะครับผม นี่มะมึงพันธุกรรมของ งัวนอกแล้วครับเนาะ
ครับผม
เป็นงัวเลือดลอยนะพี่น้องนะครับ นี่เขาเป็นลูกตัวใดครับ
CT 1/7ครับ
CT 1/7นะครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ จุดโดดเด่นเขาครับตัวนี้ครับ
จุดโดดเด่นบ่ครับแผ่นหลังกว้างครับ
แผ่นหลังกว้างนะครับ
ลำตัวลึกท้ายกว้าง หลังตะหนอกกว้าง
นี่ ตะหนอกกว้างนะครับกระทู้ขานะครับดีนะครับ
ดูขาดี กระดูกขาใหญ่ครับ
ดูโครงสร้างไงหนาลึก
สี
เม็ดสีจับมาเน้นๆเลยนะครับผม โอ้ ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
2 เดือนครับผม
2 เดือนนะครับผม
64 วัน
ตัวนี้ก็เปิดจองด้วยครับผมมันบ่ครับ
ตัวนี้ยังไม่ทันเปิดครับถ้า
ยังครับยังเอาไว้ก่อนขอจอง
ราคาตรงกันก็
แต่ราคาตรงกันครับลองโทรเข้ามาพูดมาคุยมึงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผม หมอแม่ครับ
ถ้างั้น ครับ
มีโปรแกรมฝากผสมมันบ่ครับ
ครับผมมีครับฝากผสมทำท้องครับ
ฝาก
มาอยู่ที่ฟาร์มเลยครับผม
ครับผมฝากผสมทำท้องนะครับเฮาสิมี
ครับ
วิธีดูแลให้
แม่นครับ
นะครับ เพื่อเฮาพี่น้องเกษตรกรเอางัวมาผสมแล้วเฮาผสมให้เสร็จปุ๊บเฮาสิฝากไว้อยู่นี่จักมื้อครับ
คือ หลังจากตรวจท้องก็อยู่ประมาณ40 มื้อครับ
40 มื้อนะครับตรวจท้องกลับบ้านได้เลย
40 ครับ
นะครับ
เพราะว่าจะตรวจท้องตั้งแต่เดือนหนึ่งครับ
หลังจาก ครับผมหลังจากที่ตรวจท้องเสร็จแล้วกลับบ้านกับ
ครับ
พี่น้องกลับไปดูแลต่ออยู่บ้านนะครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรทางฟาร์มนะครับ
091ครับ865 3204ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทั้งช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ ขอสวัสดีครับ
ครับ